Ikke si det.
สวัสดีค่ะ พี่ตาจะพามาเก็บลูกสีแดงๆนะคะวันนี้ เก็บผลไม้ป่าค่ะ โทษที ไอ ลูกสีแดงๆนี่ค่ะพี่น้อง นี่เนาะเห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะลูกสีแดงๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตามไปเลยค่ะ แล้วก็จะเอานี้ตักแล้วก็งัดขึ้นนะพี่น้อง ลูกสีแดงๆนี่สวยงามมากค่ะ เดี๋ยว ภาษาไทยเดี๋ยวจะขึ้นคลิปไว้ให้นะ แต่ไม่รู้จักชื่ออะไรภาษาไทย เดี๋ยวพี่ตาเสร็จแล้วพี่ตาจะตัดขึ้นเป็นภาษาไทย ในคลิปค่ะ ลูกนี้ค่ะ ทุเรียนทุรันหน่อยนะพี่น้องนะ เพราะถ่ายอยู่คนเดียวสามีไม่สามีจากอีกที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะแล้วก็งัดเข้าไปอย่างนี้นะซวบแล้วก็ดึงขึ้นมา บางทีก็ได้ทางต้นด้วย ลูกสีแดงนี่เยอะมาก จะเป็นโหหน่อยเนอะพี่น้องเนอะ ตามไปดูนะจ๊ะ เยอะมากเลยค่ะ มีเห็ดด้วยค่ะพี่น้อง จะเห็ดหนึ่งดอกแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ตักแล้วก็ดึง ตักแล้วก็ดึงบางทีก็ ทางต้นก็จะมาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ตามไปดูนะคะคลิปนี้เก็บผลไม้ป่าร้อนๆค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้องสีแดงๆนี่ใช่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องลูกแดงๆนะวันนี้เรามาเก็บ แต่ว่าเรามาเจอ เรามาเจอเห็ดค่ะเห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะพาดูค่ะ นี่ค่ะเห็ดเห็ดขอน ขอน ใช่เห็ดนางฟ้าก็ไม่ใช่นะ นี่ค่ะ สงสัยกินไม่ได้นะพี่น้องเห็นไหมล่ะ สองต้น เห็ดค่ะเห็ด เห็ดสีดำๆแต่ก็สงสัยกินไม่ได้เป็นรูปหัวใจเลยนะเห็นไหมหัวใจสีแดงสีสีดำ คงกินไม่ได้หรอกเราต้องเปลี่ยนถุงมือนะกลัวเป็นพิษ แต่ว่าเรามาเก็บลูกสีแดงๆนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษให้นะชื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่าลูกสีลูกโบเบก็มีนะบลูเบอรี่ป่าเนี่ยค่ะเต็มไปหมดเลยพี่น้องเห็นไหม อันนี้เวลาเราตักแล้วน้ำมันจะเยอะนะตอนนี้มันสุกมากแล้วแหละพี่น้อง นี่ค่ะ กินหรือเปล่าพี่น้องนี่ค่ะเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ ถูกนิดถูกหน่อยก็มันช้ำหมดแล้ว มันสุกหมดแล้วค่ะ ตามไปดูค่ะ
Ikke si det.
สวัสดีค่ะ มาพบพี่ตามาวันนี้มาแบบสวยๆ เราอยู่ในป่าเราจะมาทำความสะอาด ที่ผลไม้ที่เราเก็บนะมันเป็นสีแดงนะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะพี่น้องนะเห็นอยู่เนาะนี่เนาะ เรามาจะทำความสะอาดมันค่ะ วันนี้เราก็เก็บได้เยอะอยู่ข้างทาง เสียงรถก็เยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็สิบโมงเช้าของที่สวีเดนนะคะ ตอนไม่รู้กี่โมงของไทยก็ไม่รู้ เมื่อกี้เข้ากันอีไทยแลนด์ที่รัก
Fyra.
สี่โมงเย็นไทย ตอนนี้สิบโมงเช้าที่นี่เนาะ สิบโมงกว่าแล้วแหละ เราออกมาแต่เก้าโมง แปดโมงกว่าเก้าโมง เพราะว่าวันนี้เรามีธุระต้องทำที่อื่นด้วย นี่ค่ะพี่น้องลูกสีแดงๆ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เก็บ เดี๋ยวเราจะ โอ้ยเห็นแต่หัวพี่ตา นี่ค่ะ นี่เนาะ อุ้ย อุ้ย ลวก ล่วง ล่วง แล้วก็จะร่อน ร่อนมันเอาขยะออกเนาะ ตอนเราตักขยะเยอะเกินพี่น้องจ๋า เสียงรถมาอีกแล้วค่ะ นานๆโผล่ทีเพราะมันเป็น มันเป็นข้างถนนเนาะ ถนนตามบ้านนอก เขาก็ขับไวอยู่หรอก เพราะว่ามันไม่มีคน มันเป็นป่ากับป่านะพี่น้อง นี่บางอันยังไม่สุกเลย เราจะไปทำคล้ายๆแยมนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่อะไร ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง แล้วก็ กินกับเนื้อสเต็กก็ได้ กินกับอานา ลูกชิ้นสวีเดนก็ได้ ลูกสีแดงกับลูกสีม่วงที่เราเคยทำคลิปลงไปมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่มันก็คล้ายๆกันนะแต่ผสมมาด้วยลูกสีม่วงก็ผสมมาหน่อยๆเนาะ แต่อันนี้จะสวยงาม อันนี้จะเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ ลูกสีม่วงจะออกรสหวานหน่อยนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาทำคลิปอยู่ในป่าจ้า มาพบกับพี่ตาสวีเดนนั่นแหละ อันนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ร่อนเนาะ ขยะมันก็จะออกไปจากในกระถางนี้นะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาทำมาสำหรับเก็บผลไม้เลยตรง เราใช้แบบนี้ค่ะที่ตักมันจะเป็นโครงเหล็กเนาะเราตักจุ๊บจุ๊บแต่มันไม่ออกหรอกมันจะมีตัวกั้นอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะ ที่กั้นมันจะอยู่ตรงนี้นะที่กั้นกั้นเนาะตัก ก็เป็นตะข่ายขยะก็จะหลุดร่วงไปแต่ว่าขยะมันก็ติดมามั่งแหละเพราะว่ามัน มันเยอะเนาะใบมงใบไม้บางทีก็ออกบางทีก็ไม่ออกประมาณนี้แหละ นี่ค่ะมันก็ร่วงกับพื้น ผลไม้ก็ร่วงด้วยอะไรก็ร่วงด้วยนั่นไม่เป็นไร เพราะเรามันของฟรีเนาะ ปีละครั้งแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะพี่น้องเก็บใส่ตู้แข็งค่ะ เราเก็บใส่ตู้แข็งไว้ทางเป็นเป็นลูกแบบนี้แหละ เวลาเราจะทำก็เราทำแยมคล้ายๆแยมนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ แยมสำหรับทาขนมปังนะแยมอีกแบบหนึ่งนะ ไปกินกับพวก กินกับอาหารน่ะเนาะอาหารคาวอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตามไปนะจ๊ะนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องได้ประมาณสัก สิบ ห้าประมาณสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดกิโลนี่แหละยังไม่เต็มยี่สิบกิโลนะคะ ได้แค่นี้เองนะคะวันนี้ เหนื่อยค่ะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะติดตาม Pitha Sweden ในคลิปต่อต่อไปนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พามาเก็บผลไม้ป่า